สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องโต้งเองครับมื้อนี้ก็ มาสูบปลานะครับ ปีนี้น้องนี่ก็เพิ่งสูบปีแรกครับ เพราะว่า เพิ่งซื้อนำเพิ่นหน้าทงนี่ จักสิมีปลาให้เก็บน้อยหรือหลายบุก็บ่ฮู้คือกันครับ เพราะว่าเพิ่งสูบปีแรกครับ น่าจะมีพอให้เก็บอยู่ครับปลาเพราะว่ามันมันมีไฟมันอยู่นะ น่าจะปลาดุกปลาค่อน้อยนี่นะครับ มาลุ้นกันครับว่าสิมีน้อยมีหลาย แต่คิดว่าน่าจะพอได้เก็บอยู่ครับ
อืม ชุดละสิบ
ปลาดุกปลาดุกนี่ โอ้ปลาดุกมีแต่แม่ใหญ่ โอ้ ตัวนี้ปลาดุกไง โอ้ย ปลาดุกปลาดุกครับปลาดุกใหญ่เลยเลย ของแท้ของแท้ แบกเซ่ครับปลา อ่า ใหญ่สุดแล้วนี่ เบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่หมูมันนี่ สี่ห้าตัวเลยมีแต่รุ่น
หาตัว เอาตัวใหญ่ๆเพื่อว่า
ไปจับเลยไปล้างอีกก่อน โอ้โอ้ โอ้ไปล้างให้ซะก่อน
ครับปลามือนี้ ตัวใหญ่มันก็มีอยู่สามสี่ตัวครับ น้องน้อยๆนึงก็คิดว่าสิมีตัวใหญ่บัดนี้นะครับถือว่าโอเคอยู่ครับสูบปีแรกปลาดุกก็ได้หลายอยู่ครับปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันนะครับ เพิ่นสั่ง โอ้ยังยังอยู่ตัวนี้อะไปไปจับอีกก่อน
ใจเสียการขึ้นมาเลย
<laughs>
มันมันอยู่มันอยู่ห้อยหินผม
ถ้าบ่นอนบ่ได้เด้มัน มันมันขี้ตมมันลึก มันย่างบ่ได้
พูดไป บ่แม่นบ่แม่นมันคืนมันขังอยู่ มาห้อยตีนเขาหุ่น
โอ้บ่ทันเบิดตัวนี้ ตัวใหญ่อีกตัวหนึงครับ
ผมกระดอก
ใส่เด้อกบ เอากบตาบอดบ่ <laughs> ได้กบตัวหนึงครับ ตัวบ่ใหญ่ดอกพอดีป่น
หนักดิ แม่
เนี่ยว่าแต่เมื่อกี้เนี่ย
มาครับกินข้าวแล้วกันเด้อทีนี้สูบปลาไม่เมื่อยแล้วกินข้าวแล้วทีนี้ หิวข้าวล่ะ บ่ายสองล่ะ
บ่ายสอง
ไม่น้อย ไม่น้อย เอาปลามาส่ง ปลาสั่งไว้นี่โลหนึ่งปลาดุก นอนซะบ่ ปลาดุกหน่อยเอาไปทอดพอดี ได้หลายตัวอยู่มันตัวน้อย มันแจมแจมกันแม่ เออแจมกันตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันนั่นน่ะ อืม ทอดตำบักหุ่งแซ่บแท้เด้ ครับขอบคุณครับ เมื่อวันแน่งกะโลหนึ่งไม่นะโลหนึ่ง
โอ้ยยังยีได้เลขตัวไหนเดี๋ยวนี้
เออ ท่านส่งให้รถ
ไม่น่า เอาปลาที่สั่งมาให้นี่กุละโลก็ไม่ปลาแน่งนี่ อ่ะได้แล้วนี่พุละโลพุละถุงแล้วนี่ อ่ะต้องไปปลาแน่ง ต้องไปน่ะ
แล้วเท่านั้นบ่โต
เบิดล่ะเพิ่นเอาเมื่อวันหัวหน้า